ยินดีต้อนรับสู่ช่องแอดผู้เชี่ยวชาญรถยนต์แหล่งรวมข้อมูลและรีวิวเกี่ยวกับรถยนต์ที่ครบครันและเชื่อถือได้ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Cadillac CT5 ปี 2025 รถซีดานหรูที่มาพร้อมกับสเปคและฟีเจอร์ที่น่าสนใจ Cadillac CT5 ปี 2025 ได้รับการปรับโฉมใหม่เพื่อเพิ่มความทันสมัยและความสามารถในการแข่งขันในตลาดรถซีดานระดับหรู ดีไซน์ภายนอกมีการปรับปรุงกระจังหน้าและไฟหน้าให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นทำให้รถมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นและสปอร์ตยิ่งขึ้น ในด้านขุมพลัง CT5 ปี 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์มาตรฐานขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จ 4 สูบให้กำลัง 237 แรงม้าและแรงบิด 258 ปอนด์ฟุตซึ่งเพียงพอต่อการขับขี่ในชีวิตประจำวัน สำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะที่สูงขึ้น ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.0 ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลัง 335 แรงม้าและแรงบิด 405 ปอนด์ฟุตที่มอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ CT5 ปี 2025 ได้รับการออกแบบให้หรูหราและทันสมัย มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสเล็กขนาด 33 นิ้วที่รวมระบบอินโฟเทนเมนต์และการควบคุมต่างๆไว้ในที่เดียวทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารสามารถเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ระบบความปลอดภัยขั้นสูงยังถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน เพื่อให้การขับขี่เป็นไปอย่างมั่นใจ สำหรับผู้ที่มองหารถซีดานที่มีความสปอร์ตและสมรรถนะสูงรุ่น CT5V ก็น่าสนใจไม่น้อยโดยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ V6 Twin Turbo ขนาด 3.0 ลิตรที่ให้กำลัง 360 แรงม้า และระบบช่วงล่างที่ปรับแต่งมาเป็นพิเศษ เพื่อการควบคุมที่แม่นยำและการขับขี่ที่สนุกสนาน อย่างไรก็ตามแม้ว่า CT5 ปี 2025 จะมีการปรับปรุงหลายด้านแต่ยังมีข้อสังเกตบางประการเช่นพื้นที่เก็บสัมภาระที่ค่อนข้างจำกัดเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน และการขาดตัวเลือกขุมพลังที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นระบบไฮบริดหรือไฟฟ้า โดยสรุป Cadillac CT5 ปี 2025 เป็นรถซีดานหรูที่มีการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่สวยงาม เทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะที่น่าประทับใจ แม้จะมีข้อจำกัดบางประการแต่ด้วยราคาที่แข่งขันได้และฟีเจอร์ที่ครบครัน ทำให้ CT5 ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานระดับพรีเมียม หากคุณชื่นชอบข้อมูลและรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องแอดผู้เชี่ยวชาญรถยนต์เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า